สวัสดีครับ วันนี้ครับคุณหมี Channel มาอีกแล้วนะครับพามากินนะครับวันนี้ก็ สองทุ่มกว่าแล้ว <laughs> สองอร่อย อำเภอสวนผึ้งนะครับสองทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองร้านนี้เลยครับก๋วยเตี๋ยวยายเตี้ย <laughs> ก๋วยเตี๋ยวยายเตี้ยวันนี้ เราดูร้านจะมาที่จะเจอ แฟนเขาผัด หอยทอดยายเตี้ยก็จะทำก๋วยเตี๋ยวก็จะมีลูกสองคนนะ นี่ผมจะมากินผัดไทยกับหอยทอด ร้านนี้ไม่ผิดหวังครับอร่อยจริง ใครจะมาเที่ยวสวนผึ้งดึกๆดื่นๆไม่มีของกินนะนี่ตรงข้ามกับ โพลิส โรงพักเลย เยื้องๆกับ อำเภอ อ่ะลองดูให้ลงโรงพักเลยใครมาถึงโรงพักปุ๊บเจอร้านยายเตี้ยแน่ ใช่ไหม ก็ไม่ต้องแวะผิดนะแวะผิดฝั่งนู้นโรงพัก เดี๋ยว มาถึงก็เจอยายเตี้ยเดี๋ยวรอยายเตี้ยก่อน ไป นี่ก็ว่า เขาเตี้ยไปไหนวันนี้
เนี่ยว่าจะกลับโคราช
อ๋อ
ขับรถไปเอง
คนรถยนต์น่ะโอ้โหธรรมดา
ไปมาแล้วรอบนึงไง
ไม่ใช่ที่ป้าเตี้ยจะไปใช่ไหม
ไม่ใช่
อุ้ยตา
ฮะ
ไทยผัดไทย
บางที่เขาจะเป็นพวก อะไรเกี่ยวกับ ผัด ผัดไทยเขาจะผัดไปก่อนใส่หม้อไว้ก่อนใช่ไหม
ผัดก่อนใส่หม้อใช่ไหม
อันนั้นเขาเรียกว่าผัดไทยอ่างทอง
อ๋อ
อ่าอันนี้ก็มีผัดไทยเอามาผัดเส้นสดๆเลย เจนเจนถั่วงอกเลยลูก
ผัดไทยสด
ผัดไทยเราผัดเส้นสด เราผัดผัดเส้นสด
วันหนึ่งนี่ผัด กี่ กี่ห่อเนี่ยคร่าว
ข้าวก็ วันละห้าโลอ่ะ
ๆวันละห้าโลโอ้โห โลหนึ่งกี่ห่อไม่รู้นะ
อืม โลหนึ่งก็สิบห่อ
สิบห่อโหห้าสิบ นี่แค่ ผัดไทยอย่างเดียว
เฉพาะผัดไทยอย่างเดียว
เยอะ ราคาไม่แพงด้วยที่นี่ยี่สิบห้าบาท
ห้าบาท
ถูกมาก
กินเยอะ
โอ้โหนี่กี่ห่อเนี่ย
อ๋อ
อันนี้สองห่อใช่ไหม
ใช่เพราะว่า คนหนึ่งเขาไม่ใส่ ไม่ใส่กุ้ง
อ๋อ
นี่น้ำ น้ำตาลปี๊บน้ำมะขามเปียก
ตามปี๊บมะขามเปียก
เปรี้ยว แล้วก็หอม เจียวหอมใส่
หอมวะ ถ้า ครอบครัวผัดเยอะ
ตอนนี้ออกก่อนแล้วค่อย
มีไม่ใส่กุ้งด้วย
อ่าอันนี้ใส่กุ้ง ใส่กุ้งมันใส่กุ้งแล้วมันจะมีสีสันของมันใช่ไหม แกะให้ คือถ้าเป็นผัดไทยอ่างทองเขาจะผัดผัดแล้วเขาก็จะ เวลาเอาใส่หม้อใส่หม้อเวลาเรามาสั่งปุ๊บเขาก็จะเอาไม้ผัดให้เราใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เขาเอาน้ำมา ฉีดฉีดฉีดใช่ไหม อันนั้นเขาเรียกผัดไทยอ่างทอง
ไทยอ่างทอง
นี่ไม่เหมือนกันอันนี้เราผัดเส้นสดให้นี่เลยผัดเลยผัดปรุงลงไปเลย
ผัดเส้นสดผัดแล้วก็ปรุงไปในนี้เลยเสร็จในตัวมีคนเข้าร้านตลอดเลยนะเนี่ยจะมาเนี่ย
นี่ผัดไทยเขาเรียกผัดไทยโบราณ
โอ้ครับ อ่าให้ผมทางนี้เลย
อ่าเพราะมันเป็น มันเป็นน้ำพวกอะไรน้ำมะขามเปียกน้ำตาลปี๊บไทยโบราณ
ครับ อืม ไปเดี๋ยวไปรอเขาครับ ครับตอนนี้ก็ มาแล้วผัดไทยที่สั่งไว้ ยี่สิบห้าบาท โคตรเยอะ อันนี้ หอยทอดจะเป็นแบบหอยทอดกรอบๆเห็นไหม หอยเน้นๆแต่ว่าเป็นแบบผมสั่งกรอบอ่ะนะสามสิบบาท อ่ะ มีผักให้ด้วย กินลองผัดไทยผัดไทยไหมรสชาติ มาบ้าน อย่าเตี้ยเตี้ย โอ้ อ่ะ เทสก่อน หวานหวานนิดนิด ตาลน้ำปลามะนาวคนละโคตรเยอะ อ่ะพอ ลองเทส ดูคนโคตรเยอะ อืม มีน้ำมะขาม มะขาม เปรี้ยวหวานๆผัดไทย ยี่สิบห้าบาท ทอดกรอบๆ จิ้มเนี่ยวะ อือหือ กรอบมา กินกันดีกว่า เตี้ยอย่าเตี้ย อร่อยดิ ผัดไทยว่ะผัดแจ่ม อื้อหือ แม่ก็อร่อย ควันขโมงเลย เลย ผัดไทยโคตรอร่อย อือหือ เยอะดูดินี่นะยี่สิบห้าบาทดูดิ ยี่สิบห้าบาทนี่กินไปแล้วด้วยนะเนี่ยดูดิ โคตรเยอะเครื่องเป็นไง อือหือ ข้างบน
วันหลังวันหลังใหญ่แม่หนูเห็น
อืม
วันหลังใหญ่แม่หนูเห็นนะ
อือหือ
ไหนไหน ตัง ร้อยนึงพอดีร้อยสาม
โอ้ มันแน่น โอ้โห โคตรเยอะ อืม จุก อือหือ เยอะจัดกินไม่ไหว สามสิบบาทจริงๆคนเดียวนี่ก็ ผัดไทยยี่สิบห้าบาทนี่อิ่ม ปกติยายเตี้ยนะมาถึงเลยจะเสียงดังเลยวันนี้เจอกล้องไม่กล้าวิ่งแอบหลังร้านไปแล้ว อ่ะ โอ้โห ไม่ไหวอิ่ม อ่ะ ไม่ต้องทอน คือ
มันพอดี
พอดี <laughs> เรียบร้อยครับวันนี้ อิ่มห้าสิบห้าบาท สองจาน ใครสนใจอยากมาทานนะครับมาทานได้ร้านนี้ถูกอร่อย เจ้าของร้านจะเสียงดังๆหน่อยแต่วันนี้เจอกล้องหนี ครับใครชอบคลิปนี้นะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับเป็นกำลังใจครับ ว่าจะไปทำอะไรกินอะไรต่อไปนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ